เหนื่อยไหม ร้อนไหม โอ้เราพูดอย่างนี้มา20 ปีแล้ว <laughs> ทำไมมันเหนียวมันหนืดเหลือเกิน เรื่องของกิเลสเนี่ย ไม่ใช่เหนียวธรรมดา โคตรเหนียวเลย แล้วใครกิเลสหนา นะรัฐบาลหรือพี่น้องประชาชน นะ อยากจะฝากนะ ถึงคุณทักษิณ นะฝากนะนี่ฝากแซมดินฝาก นะ กี่ครั้งแล้วนะ ที่ตัวคุณเองก็ตาม หรือ รัฐบาลนอมินีของตัวเองก็ตาม เคยชนะประชาชนสักครั้งไหม นอกจากไม่เคยชนะแล้วอ่ะ นะ แต่ละคนที่ออกไปเนี่ย มีคดีติดตัวไหม มีทุกคนไม่ยกเว้น แล้วจะเพิ่มอีกเหรอ <laughs> ถ้าตั้งใจจะเพิ่มโดยเห็นแก่อำนาจ เห็นแก่เงิน ก็จะได้รับ นะก็จะรับสิ่งที่ประชาชนที่จะนำไปให้ ก็คือ คุก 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 ถ้าไม่อยากติดคุก ตอนนี้เตรียมช่องทางธรรมชาติ นะเอาไว้ก่อน เนิ่นๆคุณไม่มีทางที่ชนะประชาชนเลย คุณอย่างดีก็มีแค่100 ครอบครัว แค่นั้น นะ แต่ประชาชนเนี่ย เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน นะที่จะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ประชาชนนะจำนวนเป็นแสนเป็นล้าน ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะ บอกกล่าวซึ่ง ถ้าประชาชนที่ได้ฟังเสียงนี้แล้วนะยังไม่ออกมาเนี่ย นะครับ ถ้าการพนันกาสิโนหรือการพนันออนไลน์เนี่ย เป็น นะเกิดขึ้นมา ความเสียหายมันจะเกิดอย่างนี้นะครับคือ รัฐบาลเนี่ยจะต้องไป ตกลง ไม่ว่าจะต่างชาติหรือคนในชาติก็ตามนะครับ และเมื่อตกลงแล้วเนี่ย ถ้ารัฐบาลหน้าเป็นคนดีๆเข้ามาเนี่ยต้องการจะเลิก นะ มันต้องใช้ให้เขาอะนะ ต้องโดนค่าปรับ นะ แต่สิ่งที่เสียหายมากกว่านั้นก็คือพี่น้องประชาชน ถ้าพ่อแม่พี่น้องยังไม่ออกมานะ ลูกหลานของท่านจะลำบาก แน่นอนครับแน่นอน ความจริงเนี่ย เราเนี่ยลำบากเนอะไม่มากนะ เรามายืนตากแดดตากฝนนะเดี๋ยวเราก็มีข้าวกินเดี๋ยวเราก็มีดนตรีนะ ครื้นเครง <laughs> แต่ของเขาเนี่ย ต้องคิดตลอดนะครับว่า ใครมันจะเปิดเผยความชั่วของเขา เขาไปตกลงอยู่กับใคร ใครจะหักหลังเขา แต่ละวินาทีเนี่ยที่พวกเราผาสุก มีความสุขปลอดโปร่งจะเดินไปห้างไหนก็ได้ แต่ของเขาเนี่ยนะครับ ไปไหนก็ลำบาก นะ ในใจก็มีทุกข์อยู่ตลอดเวลาว่าความชั่วจะถูกเปิดเผยเมื่อไหร่ ดังนั้นนะครับ ก็ขอให้พี่น้อง นะที่มาที่นี่ สบายอกสบายใจ ว่าโอกาสแพ้ ไม่มี ไม่มีนะ ความจริงน่าจะเข็ด แต่ไม่เข็ด ที่ว่าไม่มีเพราะอะไรนะถ้าพี่น้องมาเยอะ วันนี้ผมก็เอาเจ้าหน้าที่มาแล้วนะครับ ถ้านะพี่น้องเต็มถนนนี่ เราก็จะมีเต็นท์มากางให้ นะอาหาร ไม่ต้องห่วง <laughs> เดี๋ยวเรากลับไปนะตอนนี้เราก็คุยกันบ้างแล้วนะครับแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยนะก็จะปลูกอาหารผักไร้สารพิษ ปลอดภัย นะกินได้สบายใจ แต่ไอ้กาสิโนกับการพนันผิดกฎหมายเนี่ยมันมีสารพิษ มีพิษอย่างรุนแรงดังนั้นเนี่ยอย่าไปกินอย่าไปเสพอย่าไปเอานะ เอาอาหารไร้สารพิษ นะเดี๋ยวเราก็จะส่งมาตั้งแต่เชียงใหม่เลยทางใต้ก็อยู่ที่ทะเลธรรมนะตรัง เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะขอให้ อดทน ไม่มีทางชนะเราเพราะว่า ไม่เสร็จ ไม่เลิกไม่เสร็จ ไม่เสร็จ ขอบคุณครับ